ไม่กล้องมันเป็นสีแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับผมทักเข้ามา เหมือนเดิมครับเห็นหน้าผมนี่ต้องเห็นการขายนะครับขายแมกนาโนเหมือนเดิม อุ้ย แต่ตอนนี้แสงมันจ้ามากเลยนะครับนั่งไลฟ์สดอยู่นอกบ้าน ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้วะ เป็นว่าแสงเหรอ โทรศัพท์ ไอโฟน นี่ ฝ้าฝ้าถ้าปิดตรงเนี้ยแสงมันจะโอเคเลย ถ้าอะไรมันตั้งไว้ตรงเนี้ย แสงมันสาดเข้าหน้าเกินนะ ถ้าก้มก็ไม่เป็นไร สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับปีนี้นะดีใจด้วยครับที่เราได้มีประสบการณ์นะครับเป็นปีแรกตั้งแต่เกิดมานะครับ ปีแรกตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับที่ ไม่มีสงกรานต์ในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเมษายน ฉลองนะครับเนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกที่เราไม่มีสงกรานต์เนาะเราก็น่าจะฉลองหน่อย <laughs> ฉลองด้วยการเอาแมกนาโนมาขายถูกๆหรือจะฉลองด้วยการสั่งแมกนาโนโปรพิเศษแบบนี้ดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับใครที่นะครับสนใจนะครับเอาเอาคุยเฉพาะคนที่สนใจนะครับเคยใช้แมกนาโนนะครับเฉพาะลูกเก่าลูกค้าเก่าแมกนาโนแล้วคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับคนที่ช่วยแชร์นะครับ <coughs> ผมจะพูดแบบรวบรัดสั้นๆกันเลยจะรีบไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ <coughs> จะรีบไปเล่นน้ำสงกรานต์ครับผม เราค่อยน้ำมะนาวตามหลัง เดี๋ยวจะเอาโอ่งเอาเอาถังน้ำนะครับ <coughs> ไปขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ <coughs> ไอผมนี่ไอประจำครับตั้งแต่ก่อนมีโควิดก็ไอแบบนี้แหละนะ <laughs> ไลฟ์สดบ่อยพูดบ่อยพูดทั้งวันนะครับมันก็เจ็บคอนะครับเป็นการไอแบบเจ็บคอนะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวติดนะครับอยู่ นั่งคุยกับผมผ่านหน้าจอนี่ คนที่เป็นลูกค้าเก่าผมนะครับวันนี้เตรียมไว้เลยนะครับสินค้าแมกนาโนนะครับเฉพาะเฉพาะสงกรานต์นะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับทุกรายการยกเว้นเคลือบแก้วเออเคลือบแก้วไม่ได้เนาะเคลือบแก้วนี่ไม่ไม่ไหว นะครับราคาสูงไปไม่ไหว
เพราะมันไม่ค่อยอุ่นไฟมันดับ
เสียบสิลูกก็เอาคัทเอาท์สิแล้วก็เสียบ
ไม่ไม่มันดับไม่ได้ดับเพราะคัทเอาท์
ดับทั้งหมู่บ้าน
ดับไปหนึ่ง
<coughs> อ้าวมาคุยกันต่อ กินน้ำละ ก็ลูกค้าแมกนาโนนะครับตอนนี้นะครับให้สิทธิ์ที่จริงถ้าสามวันจะพร้อมเนี่ยถ้าสามวันนี่ไม่ไหวเนาะเอาแค่วันนี้วันเดียวดีกว่าเนาะ นะ เอาแบบบังเอิญบังเอิญเข้ามาใครเข้ามาเฉพาะวันนี้วันเดียวนะก่อนที่ผมจะไปเล่นสงกรานต์นะครับใครที่เป็นลูกค้าแมกนาโนนะครับแล้วสั่งสินค้าแชทมาหาผมวันนี้นะครับผมฝากบอกว่าตอนนี้ผมจะไลฟ์สดไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับผมจะพูดแค่แป๊บเดียว แค่กดแชร์ไว้นะครับแชร์ไลฟ์สดนี้เอาไว้แล้วให้รู้ไปเลยว่าวันนี้นะครับแมกนาโนนะครับไม่ว่าจะเป็นขวด เอ็ม พี ไอ ขวดเติมรถยนต์เติมมอเตอร์ไซค์เติมรถบรรทุกนะครับ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับในโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่ ราคาที่ผมจัดโปรไว้นะครับก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งแต่สั่งมาขวดเดียวได้สองนะครับอย่างของรถบรรทุกของรถบรรทุกขวดละ หนึ่งพันห้าร้อย วันนี้จัดโปรอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบไม่รวมค่าส่งนะครับ ซื้อหนึ่งเหมือนแถมหนึ่งเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ฝากบอกไว้แมกนาโนขวดเล็กครับเอ่อแมกนาโนขวดเล็กปกติสามร้อยเก้าสิบวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับฝาก ใครไม่เข้าใจตรงนี้ถามมาเลยนะครับผมจะไลฟ์สดบอกไว้แค่แป๊บเดียวนะครับ ฟ้าเดินไปทุ่งนาไปตรงนี้สัญญาณไม่ดี ถือถือน้ำมันไว้ด้วยอย่างละขวดตกไป เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าอยู่ในบ้านสัญญาณไม่ดีนะครับเราจะเดินออกไปเอาสะพายกระเป๋าเข้ามากระเป๋ามาเลย เราออกไปทุ่งนาดีกว่า <coughs> เออเนี่ยออกมานอกบ้านแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าสัญญาณมันจะดีขึ้นมาหน่อยเนาะ เสียงเสียงไม่ดีเหรอครับ เสียงไม่ชัดใช่ไหม พูดเล่นใช่ไหมครับเล่นน้ำสงกรานต์โดนจับนะเล่นได้ใครจะจับ เขาประกาศมาแล้วเล่นได้เอาถังน้ำขึ้นรถได้ นะครับฉีดน้ำได้ปะแป้งสาวได้ครับ จริงๆ แต่ให้อยู่ในบ้าน <laughs> ทำในบ้านไง <laughs> นะครับ คือเขาให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้เขาไม่ได้ห้ามนะครับเอาถังน้ำขึ้นรถได้แต่ขึ้นรถแล้วก็อยู่ในโรงจอดรถที่บ้านไงคุณปะแป้งสาวก็ได้ครับ นะคุณก็โทรให้สาวมาที่บ้านนะครับโทรเรียกโคโยตี้เรียกพิตตี้มาแล้วก็ปะแป้งอยู่ในบ้านนะครับในโรงจอดรถ นะ <coughs> รับประกันว่าได้ครับ <coughs> ดูดิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูซิว่าใครจะมาจับไหมเนี่ยผมจะเล่นน้ำสงกรานต์ในบ้านเนี่ยผมซื้อผมเตรียมถังน้ำเตรียมแป้งเตรียมอุปกรณ์ไม่ครบหมดแล้วนะครับ มาจับนี่จะทิ่มให้ด้วยเลย <laughs> ในเมืองโคราชเงียบมากพี่ <coughs> แถวบ้านผมก็เงียบครับ เงียบเหมือนกัน ก็วันนี้มาไลฟ์สดมาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับของ เอ็ม พี ไอ นะครับ แมกนาโน ขวดแมกนาโน ฟ้า เอ็ม พี ไอ ไปด้วยนะลูก นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าโปรโมชั่นของผมนะครับ รับสงกรานต์ปีนี้นะครับ ใครที่สั่งซื้อสินค้านะครับ คือช่วงนี้ผมจัดโปรโมชั่นถูกอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันถูกยิ่งกว่าถูก เพราะว่านอกจากราคาถูกแล้วยังแถมให้อีกหนึ่งนะครับ แถมฟรีให้อีกหนึ่ง นะ <coughs> คือปกติเนี่ย เออถ้าหนึ่งแถมหนึ่งก็จะเป็นราคาเต็มใช่ไหมสมมุติว่าซื้อแมกนาโนพันสอง นะ พี่กิตเชื่อผมแล้วใช่ไหมครับ กิตติยานะครับ เล่นในบ้าน เออ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เล่นวันนี้วันสงกรานต์ใครไม่มีเจลล้างมือทักมาได้เออทักทักไปหาเขาหน่อย ทักหาเปาหน่อย ผมนี่จะเอาน้ำเนี่ยปะงวาปะควายแถวบ้านผมนี่แหละ นะเดี๋ยวผมจะสาดน้ำตอนตอนเย็นเวลาที่ควายเดินเข้าคอกนะครับผมก็ ฟ้าแป้งมาด้วย ฟ้า เอาแป้งมาด้วย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับปะแป้งควายที่บ้านนะครับ ทั้งควายทั้งวัวทั้งหมานะครับทั้งไก่ที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ เราจะปะแป้งให้มันให้หมดนะครับ เพราะอย่างนี้ปีนี้ไปเล่นสงกรานต์กับคนข้างนอกไม่ได้ เราก็เล่นกับงัวกับควายที่บ้านนะครับ สบายใจดี ดูซิว่านายกประยุทธ์จะว่ายังไง <laughs> เอาแป้งทาหน้าโชว์ไปทีครับ ไม่เดี๋ยวผมปะงัวปะควายแถวบ้านผมครับ เรื่องโปรนะครับ อันนี้จริงๆนะ อันนี้สาระเลยนะครับ คือโอ้โหเดินมาหนามตำคือปกตินี่ เวลาเขาขายสินค้านะ ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นราคาเต็มเนาะ เช่นราคาสินค้าหนึ่งพันเนี่ย ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เอ่อก็ราคาหนึ่งพันอ่ะ ได้ซื้อหนึ่งพันได้สองขวด นั่นคือราคาเต็ม แต่บอกเลยนะว่าของผมนะ ลดราคาครับ ยังแมกนาโนตัวละพันสองเนี่ย วันนี้ผมขายแค่ หกร้อยห้าสิบ แต่หกร้อยห้าสิบก็คือเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย ดูว่าใครจะทันโปรไหม มองหน้าไลฟ์สด ดูงัวมองหน้าใหญ่เลย งัวป้า ที่จริงถ้าสงกรานต์เล่นได้รีวิวเคลือบแก้วแล้วเอาแป้งเทใส่รถให้ลูกค้าดู ไปใจเย็นอย่าชน แป้ง มันมองว่าคุยอะไรวะ เอาคุยกับงัวหน่อย เดี๋ยวจะแป้งทางัวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์การรีวิวนะครับ การเล่นสงกรานต์แล้วก็แป้งปะงัวให้ดูนะครับ ไปไหนไม่ได้ครับอยู่บ้านก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับออกจากบ้านไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับเป็นรัศมีที่ปลอดภัยน้ำยาเคลือบแก้วสามร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะครับถ้าเฉพาะวันนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วคือไม่รวมค่าส่งนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเคลือบแก้วนะก็เราก็รู้กันอยู่ว่ามันเงาขนาดไหนนะ เฮ้ยแต่เคลือบแก้วถ้าเราจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งมันไม่ขาดทุนเละเทะหรือลูกเอาไหม เอาเฉพาะแมกนาโนดีกว่ามั้ง นะ ถ้าสั่งเคลือบแก้วเอาเป็นแถมเอาเป็นแถมสารเคลือบมอไซค์ดีกว่าครับหนึ่งแถมหนึ่งสั่งเคลือบแก้วหนึ่งแถมสารเคลือบมอไซค์ดีกว่าถ้าสั่งเคลือบแก้วแถมเคลือบแก้วนี่บอกเลยว่าเคลือบแก้วเราแพงมากนะ
ราคาเต็ม
นะเคลือบแก้วนี่
หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งได้ราคาเต็ม
ราคาเต็มก็ไม่อยากขายไม่อยากให้เขาซื้อของแพงเราอยากให้เขาซื้อของถูกๆนี่มาดูมาดูเอากระเป๋ามาคาดเดียวพ่อ
ไม่ได้เอาข้าวเกรี๊ยวมาเก็บ
ใช่พ่อ เคลือบแก้วเขารู้กันอยู่แล้วมันเงา ครับของเราโอเคอยู่แล้ว นะดูรีวิวเมื่อวานเนี่ยเป็นไงครับผมรีวิวให้ดูแบบขี้โคลนขี้งัวขี้ควายนะครับลาดไปยังไม่ติดสีรถเลยคือมันเงาจริงแต่วันนี้นะครับเราจะรีวิวด้วยการเดินไปตามทุ่งเรื่อยๆไปฟ้าลุกไป นะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมิติใหม่แห่งการรีวิวนะครับเราไม่รีวิวไม่นั่งโต๊ะไม่นั่งในออฟฟิศนะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับท่ามกลางฝูงวัวฝูงควายนะครับแบบนี้ครับ นะ ทาทาแป้งให้งัวหน่อยไหม
ได้
มันจะขวิดแล้วไหม
เอา
<laughs> อ่ะ เคลือบแก้วทักมาได้เลยเดี๋ยวผมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่า จะแถมเคลือบแก้วตัวเดียวกันมันก็ตอนนี้มันก็ขาดทุนไปต่อขวดนะถ้าคิดเป็นปริมาณซีซีต่อขวดผมก็ขาดทุนไปสองร้อยแล้วอ่ะเราได้ทุน คือทุนห้าร้อยเราได้สองร้อย แต่ถ้าหนึ่งแถมหนึ่งถ้าหนึ่งแถมหนึ่งเราจะขาดทุนประมาณเท่าไหร่อ่ะขาดทุนสี่ร้อยบาท โอ้ ถ้าขาดทุนสี่ร้อยบาทนี้ไม่โอเคอ่ะ ขวดหนึ่งใช้ได้ถ้าขวดเล็กใช้ได้ประมาณ หกเจ็ด ครั้งครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ใช้ได้สิบกว่าครั้งครับ สิบสี่ สิบห้า ครั้ง นะครับแต่ตอนนี้ เอ็ม พี ไอ ดีกว่าอ่ะ เอ็ม พี ไอ ดีกว่าเนี่ย เอ็ม พี ไอ นะครับก็เป็นสารเคลือบที่พัฒนามาจากแมกนาโนนะครับ ต้องบอกเลยว่าพัฒนามาจากแมกนาโนนะครับให้ความลื่นความทนมากนะครับเติมปุ๊บวอร์มเครื่องแป๊บเดียวเห็นผลเลยเครื่องลื่นเครื่องเงียบนะครับ เดี๋ยวปกติขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย แล้วมีสินค้าอยู่ในบ้านมีถึงสิบขวดไหมลูก ถึงปะถึงนะ สิบกว่าประมาณ สิบสาม สิบสี่ ขวด มีสินค้าอยู่แค่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ขวดนะครับเฉพาะคนที่ แชร์แล้วนะครับเดี๋ยวครับแก้วให้ว่ากันเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอา เอ็ม พี ไอ ก่อน คนที่สั่ง เอ็ม พี ไอ นะครับวันนี้ผมขายให้นะครับในราคา เอ่อหกร้อยแปดสิบบาท ไม่รวมค่าส่งแต่หนึ่งแถมหนึ่งนะครับจาก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้สั่งในราคาครึ่งเดียวคือ เกินครึ่งนิดหน่อย หนึ่งอ่าหกร้อยเท่าไหร่นะลูกหกร้อยแปดสิบบาท นี่ครับ เอ็ม พี ไอ หกร้อยแปดสิบบาทเนี่ย นะไม่ใช่ได้ขวดเดียวนะหกร้อยแปดสิบบาทผมแถมให้ขวดหนึ่งไปเลยเป็นสองอ่ะฟ้ามาตัวใหม่ด้วยรีวิวตัวใหม่ ใช้งานง่ายนะครับนะ เคลือบแก้ว เอ็ม พี ไอ นี่ใช้งานง่ายมากเลยแค่เติมนะครับ ไม่ต้อง warm นะครับก่อนเติมนะครับไม่ต้อง warm เราเติมปุ๊บเลย เติมไปเลย เติมเสร็จนะครับพอเราเติมเสร็จนะเราก็สตาร์ทเครื่อง warm ประมาณ ก่อนเติมก่อนเติมไม่ต้อง warm แต่พอเติมเสร็จนะสตาร์ทเครื่อง warm แค่ประมาณนะครับ สามนาทีเห็นผลเลยถ้าแมกนาโนนี่ต้องสตาร์ท warm เป็นสิบนาที นะครับตัวนี้เห็นผลง่ายเห็นผลเร็วห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ คือใส่แล้วห้องเครื่องสะอาดชัดเจนไปเลยนะครับ แล้วราคาก็คืออย่างที่บอกแหละปกติ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ วันนี้คนที่สั่งเข้ามาเนี่ยผมให้สิบสองของมีประมาณสิบสองหรือสิบสามขวด นะแต่คงไม่หมดหรอกถ้าใครสั่งมา ก็จะรับได้กี่คนล่ะ สมมุติว่าของมีสิบสามขวดก็สิบสามหรือสิบสี่ขวดก็จะมีคนสั่งได้แค่ประมาณ หกเจ็ด คนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับคือถ้าหมดหมดเจ็ดคนเนี่ยถ้าคนมีคนสั่งครบเจ็ดคนแล้วก็คือจบข่าวไม่ได้ละคนต่อไป นะอันนี้คือในส่วนของ เอ็ม พี ไอ นะครับ สารเคลือบ เอ็ม พี ไอ นะใส่แล้วลื่นเครื่องเงียบนิ่งทันทีเห็นผลเลย นะใครสนใจทักเอาไว้ทักไว้ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวต่อนะครับ สินค้าตัวอื่นแล้วรอแป๊บนึงเคลือบแก้วเคลือบแก้วรีบทักเข้ามานะหนึ่งแถมหนึ่งนี่เดี๋ยวแถมเป็นในนี่ให้แถมเป็นสารเคลือบรถยนต์ให้หนึ่งขวด นะ สารเคลือบอ่าตัวสองร้อย มิลลิลิตร นะครับเติมรถยนต์ได้หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวแถมให้ก็เป็นหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันแต่แถมสารเคลือบเพราะว่าถ้าสั่งเคลือบแก้วแถมเคลือบแก้วนี่ไม่ไหว อ่ะช่วยดูหน่อยมาถึงต้นไม้ละ เราจะขึ้นไปตีผึ้งมากินกัน มาดูซิว่าต้นนี้มีผึ้งไหมเดี๋ยวก็รีวิวต่อครับเราหาผึ้งก่อน ถ้ามีผึ้งอยู่บนต้นนี้นะครับผมจะรีวิวการขึ้นไปเอาผึ้งมาให้ดูเลยครับ เราจะใช้นะครับควันนะครับจุดกับกิ่งไม้แล้วก็ไปลมมันนะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำผึ้งไปกินราด ราดกระลังมันกินตอนเย็นนี้เลย มีปะวะ หาผึ้งครับผม นะปกติผึ้งมันจะอยู่กับพุ่มไม้แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไม่มีต้นนี้ผ่านไปไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปดูพุ่มใหม่ นะจัดส่งนะครับสินค้าพร้อมจัดส่งคือ เอ็ม พี ไอ นะครับมีอยู่แค่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ขวด คนที่สั่งมานะครับ สิบสาม สิบสี่ ขวดมีมีสิทธิ์สั่งได้แค่ เจ็ด เจ็ด คนก็คือหนึ่งคนที่สั่งจะได้สองขวดนะครับ นะให้ราคาถูกๆ เอ็ม พี ไอ นี่เป็นของดีนะครับราคาแพงนะครับ ต้นทุนก็สูงกว่าแมกนาโนอีกนะครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนี่คือขาดทุนกระจุยกระจายแต่ ไหนๆมันจะขาดทุนก็ให้มีคนใช้เยอะๆพอมีคนใช้เยอะๆนะครับก็ฝากบอกต่อให้หน่อย นะครับโฆษณาให้หน่อยว่ามันดีไหมแต่ตอนนี้เดี๋ยวหาผึ้งกับพุ่มไม้นะครับ มันจะชอบมีรังผึ้งอยู่กับพุ่มไม้แบบนี้แหละ นี้มีคนส่งมาให้ดูนะครับบอกฝนที่บ้านตก แต่ว่าเคลือบแก้วแมกนาโน พอฝนตกอ่าเอาผ้าเช็ดดูยังเงาเหมือนเดิมใช่ครับฝนตกก็ไม่ออกนะครับเคลือบแก้วแมกนาโนมันจะยังทนอยู่ได้นะครับแม้กระทั่งฝนตกก็ตามเปียกฝนเนี่ยสบายๆเลยครับ ตัวนี้ช่วยหาผึ้งก่อน มิติใหม่แห่งการไลฟ์สดรีวิวสินค้าครับเมื่อวานนี้เราไปลงลุยโคลนนะครับ ทาเคลือบแก้วแต่วันนี้เราจะใช้แมกนาโนในการหาผึ้ง เดี๋ยวในพุ่มไม้แบบนี้มันน่าจะมี <coughs> สักลังหนึ่งเถอะจะโชว์ นะ เอาลังผึ้งแล้วให้ผึ้งต่อยกับเบ้าตาให้ดูสัก สักลังหนึ่งเนาะ สงสัยเสร็จวัยรุ่นแถวนี้มันหาไปกินหมดแล้วมั้งนี่ ฟ้าโทรเรียกฟิล์มสิ ปกติตามพุ่มไม้แบบนี้นะมันจะมีรังผึ้งอยู่เนาะ มันก็
ใครเรียก
หาผึ้ง เคลือบแก้วขวดเล็ก หนึ่งแถมหนึ่งเท่าไหร่ครับที่หมายถึงอะไรครับคอมเมนต์เข้ามาเลยเลยตอนนี้พิเศษมากหนึ่งแถมหนึ่งฟ้าฟ้าเอามา รีวิวต่อเราเดินไปทุ่งนาต่อหาผึ้งต่อ บอกเอาไฟแช็กยืมไฟแช็กมาดู แมกนาโนนะครับขวดนี้นะครับสำหรับรถยนต์นะครับแมกนาโนสำหรับรถยนต์ขวดนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสั่งซื้อมาได้ในราคา อันนี้จะราคาพอๆกับแม็กอ่ากับ เอ็ม พี ไอ ถ้า เอ็ม พี ไอ นี่หกร้อยนะครับหกร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้ครับ นำเสนออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วเอาไปสองขวด นะ เจ็ดร้อยบาทครับใส่รถยนต์ได้สามคันครับ เฮ้ย เออสามถึงสี่คันนะครับใส่ได้สามถึงสี่คันนะครับเพราะขวดหนึ่งใส่สองคัน ใส่คันครึ่งได้ใส่สองคันได้นะครับ รีวิวไปเรื่อยๆนะครับเราจะเดินดูทุ่งนาดูนาไปเรื่อยนะครับต่อให้ไม่มีคนดูไลฟ์สดก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีคนดูก็แชร์ให้เราหน่อย นะ เป็นมินิมิติใหม่แห่งการขายสินค้าครับเดินขายตามทุ่งครับก็มันเงียบเหงาอ่ะคนกลัวโควิดอยู่บ้านกันหมด แม้กระทั่งกลางทุ่งนายังไม่มีคนเลยนะมันมันเงียบจริงๆนะครับ แต่ไม่มีคนนะผมยังมั่นใจว่าตอนนี้ยังมีคนดูผมอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนนะครับเราก็จะดูกันแค่นี้ขายกันแค่นี้แหละ นะ เคลือบแก้วเล็กเท่าไหร่เคลือบแก้วเล็กสามร้อยเก้าสิบบาทฟ้าแถมหนึ่งเอาเฉพาะไลฟ์สดนี้หนึ่งแถมหนึ่งให้ได้สักคนไหมไม่รวมค่าส่ง ลูกสาวบอกบ้าโอ้ไม่ไหวนี่ <laughs> ฟ้าฟ้าทำหน้าไงนะเมื่อกี้พ่อบอกว่าเคลือบแก้วหนึ่งแถมหนึ่งได้ไหมวะฟ้าทำหน้าแบบเมื่อกี้สิเอาเลือกทำหน้าก็ดูหน่อย บอกสิ
ไม่ได้
นี่นะครับรีวิวไปน้องฟ้าก็ถือสินค้าครับเดินตามครับเออ อ่ะขวดนี้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวหารังผึ้งต่อไปดูพุ่มไม้ตรงนู้นครับ นี่พุ่มนี้ อ่ะ น้องฟ้าบอกว่าบ้าเคลือบแก้วแถมไม่ได้ก็เอางี้ละกันสั่งเคลือบแก้วก็แถมแถมแมกนาโนขวดนี้สำหรับรถยนต์ไปเลยนะครับ แถมให้ เพราะว่าอันนี้ผลิตไว้เยอะผลิตไว้ น่า เป็นประมาณ สองร้อยขวด ถึงเปล่าวะ พจน์บอกว่าถึงไหม พี่บอกว่าสามร้อยเก้าสิบแถมแอลกอฮอล์ก็ได้โอเคแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์มีไหมลูกมีเนาะ มีอยู่ สองสาม ลิตรได้งั้นแถมแอลกอฮอล์ปริมาณสามร้อยซีซีสามร้อย มิลลิลิตร ก็ได้ถ้าพี่สั่งนะครับก็ทักแชทเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งนี่เฉพาะวันนี้นะครับ เกินจากนี้ไม่ได้เอาแค่วันนี้เท่านั้น แค่ไลฟ์สดอยู่นี้วันนี้นะครับ ใครสั่งใครจอง เอ่ออยากได้แต่ว่ายังไม่มีเงินโอน เมียไม่อยู่เมียไม่ให้ตังค์เมียยังไม่ให้โอน นะครับก็ไม่เป็นไรจองผมเอาไว้แล้วตอนค่ำๆโอนก็ได้พรุ่งนี้โอนก็ได้นะครับ ขอแค่ได้สั่งไว้ก่อนว่าคุณถือได้สิทธินั้น นะ ป้าแถวนี้มันน่าจะมีผึ้งสักรังนะผมจะ ไอ้นี่ไงผมจะโชว์ skill การเอารังผึ้งให้กินสดๆให้ดู นะครับ ให้โดนต่อยกับเบ้าตาสักแม่สองแม่นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีผึ้งนะครับอาจจะขึ้นตาลให้ดู <laughs> หาดูตามพุ่มไม้นะครับก็ปรากฏว่า ไม่มีเลย ผึ้งแถวนี้มันไปไหนหมดวะ เอ็ม พี ไอ ใส่มอไซค์ได้เปล่าได้ครับผมถ้าใส่มอไซค์ได้ประมาณยี่สิบคันครับ ไม่ต้องผสมนะครับของ เอ็ม พี ไอ นี่เติมมอไซค์เติมได้เลยไม่ต้องผสมนะครับไม่ต้องหาน้ำมันเครื่องอะไรมาผสมก่อนไม่ต้องเพราะว่า เอ็ม พี ไอ มันมาสูตรที่แบบว่าผสมมาแล้วนะครับ เป็นสูตรที่ปรับปรุงมาแล้วจากแมกนาโนนะครับพัฒนามาจากแมกนาโนใส่แล้วเห็นผลเร็ว นะความเร็วเพิ่มแน่นอนเครื่องเงียบแน่นอนนะครับ โอ้ยราคานี่ผมบอกให้อย่างคุ้มเลย นะ เดี๋ยวหาดูก่อน ของก็อยากขายผึ้งก็อยากกินอ่ะ ไม่มีพุ่มนี้ก็ไม่มี เอาเอา ขวดนี้ก็เหมือนกันนะครับอันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบผมให้ลองวันนี้แล้วก็แถมหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วถ้ามาถามวันหลังไม่ต้องนะเพราะว่าของที่มีอยู่ผมจะขายมันหมดผมจะแถมให้มันหมดนะพรุ่งนี้ผมจะได้ไม่ต้องรีวิวไม่ต้องไลฟ์สดจะเอาตัวสินค้าตัวอื่นมาไลฟ์สดมั่งตัวที่มีอยู่ก็ถือว่าสงกรานต์นะครับฉลองว่าสงกรานต์ปีนี้ไม่มีการเล่นสงกรานต์ นะปีหกสามจำไว้เลยครับเมษาหกสามไม่มีวันสงกรานต์ นะประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย เป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยามาเลยมั้งเนี่ยเป็น นะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ไม่มีวันสงกรานต์ โอ้ ถามฟิล์มนี่ว่าหลังหลังบ้านต้นมะขามมันเอายัง โทรถามเลยให้ไปเอาลังมันดีกว่าไป ไหนคอมเมนต์ว่าไงมั่ง สุรเดช นิมาลาถามว่าหนึ่งแถมหนึ่งเท่าไหร่ครับ ก็หนึ่งแถมหนึ่งเท่าไหร่ก็คือราคาไม่ใช่ราคาปกติเป็นราคาที่ลดราคาแล้วเนาะ คือปกตินี่ ถ้าสมมุติยัง สมมติ เอ็ม พี ไอ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือลูกค้าต้องโอนมา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ เอ็ม พี ไอ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เราลดเหลือแค่หกร้อยเจ็ด หกร้อยแปดสิบ บาท หกร้อยแปดสิบ บาทนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยเฉพาะวันนี้นะครับฉลองนะครับสงกรานต์ เดี๋ยวเราไปเอาถังน้ำขึ้นรถเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าครับวันนี้เราไปเล่นน้ำสงกรานต์กันดีกว่า แต่นะครับเราจะเอาถังน้ำขึ้นรถนะครับ แล้วก็ขับวนรอบบ้านตัวเองครับอยู่ในบ้านนะครับไม่ออกนอกกำแพงบ้านนะครับขับวนในบ้านนะครับแล้วก็สาดน้ำนะครับ สาดหมูสาดงัวสาดควาย สาดตาสาดยายที่บ้านเรา อดแดกครับไม่มีผึ้ง ใครอยู่โคราชแวะได้นะครับแวะมาลงเคลือบแก้วที่บ้านผมนี่ฟรีเหมือนเดิมนะ เห็นอย่างนี้นะครับผมอยู่บ้านนี่ใครเอาเคลือบแก้วเอารถมาเนี่ยให้ผมลงเคลือบแก้วให้นี่ผมไม่ได้คิดตังค์นะ นะผมทำให้ฟรีเลย แต่ว่าโฆษณาให้ผมด้วยแค่นั้นเองผมลงเคลือบแก้วให้ฟรีแล้วก็โฆษณาให้ผมนิดหน่อยนะครับ โพสต์รีวิวให้ผมหน่อยว่าเออมันเงายังไงมันดียังไงประทับใจไหมอะไรเงี้ย นะ คือลงให้ฟรีบางคนไม่เชื่อเอ้ยฟรีจริงเหรอว่าให้ไปจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือเปล่าผมบอกเลยไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับ ระดับผมพูดนี่ไม่มีพูดเล่นนะครับบอกว่าฟรีก็คือฟรีเลย ก็สองสามคันนะครับมีคนมาให้ลงให้ผมก็ลงให้แบบเนียนกริบไปเลยครับ นะและไม่ต้องจ่ายตังค์ อดกิน อดกินผึ้งครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงนู้นว่ามีตรงนู้นเหลือรังหนึ่ง เดี๋ยวเราจะโชว์การเอาผึ้งสดๆให้ดู คนง่ายๆอะไรก็ได้นะครับอยู่บ้านนอกนะครับผมใครอยู่โคราชทักมาได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปหาผึ้งในในทุ่งนา เออเขาบอกว่าห้ามออกจากบ้านแต่เราออกจากบ้านมาเดินในทุ่งนาไปเลยไหม ไม่ไม่ไปเจอคนนะไม่เกี่ยวเนาะ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยที่จริงวันนี้วันสงกรานต์เนี่ยเราต้องเล่นน้ำเนาะถ้าเป็นทุกปีเนาะ ที่นั่งดูผมไลฟ์สดกันอยู่นี่ทำอะไรกันอยู่ครับ กินข้าวนอนอยู่บ้านดูหนังอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานเนี่ย ทักแชทมาหรือยังถ้าใครทักแชทมาแล้วว่าจะเอาสินค้าหนึ่งแถมหนึ่งนี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้ผมกลับถึงบ้านก่อน ฟ้าดูต้นนี้ ถ้ามีอยู่ต้นตาลแล้วจะขึ้นเอาได้ไหม ไล่ฟิล์มอยู่ไหนลูก เออ น่าอยู่ไหมครับบ้านผมน่าอยู่ไหม ครับมีทุ่งนานะครับพอนาทำนาก็เคี้ยวไปทั่วเลยนะครับ ขาดแต่ภูเขาครับทุ่งนามีแต่ภูเขาน้ำตกไม่มี นอนเล่นน้ำอ๋อ ฝนตกออกไปไหนไม่ได้อยู่ที่ไหนครับฝนตก เนกอยู่ที่ไหน ที่นี่ไม่มีฝนเลยที่บ้านผมนี่ นอนเล่นน้ำเดี๋ยว เราจะสาดกันทางโทรศัพท์ไหมล่ะนะเอาปืนฉีดน้ำฉีดกันทางโทรศัพท์นี้ไหมล่ะ นะนั่งอยู่หน้าจอแล้วฉีดใส่กัน หยุดงานสงกรานต์นอนอยู่บ้านครับโอเค แล้วเขาจ่ายเงินชดเชยไหมครับก็หยุดเงินสงกรานต์นี่ห้าพันเป็นไงครับมีใครได้ยัง เห็นไหมในเฟซผมไว้อ่ะห้าพันบาทอ่ะ เอาเชือกไปพันเหรียญห้ากับเหรียญบาทอ่ะ เงินห้าพันบาทวะสัน เดี๋ยวแหวกดูผึ้งก่อน ถ้าเห็น